เอาละครับทุกคนอัปเดตใหญ่ของเกม Bleach Soul Resonance ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นอัปเดตที่ผมรอมาพักใหญ่ๆและคิดว่าหลายๆคนก็คงรอเหมือนกันนะก็คือเรื่องการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องระเบียงตาประทับใช่ไหมทุกคนแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเรื่องระเบียงตาประทับเดี๋ยวไปดูโดยรวมกันว่ารอบนี้มันมี patch เนี้ยมันมีอัปเดตอะไรบ้างเนาะทุกคนเนาะคร่าวๆเนาะก็ก่อนที่จะไปดูข้อมูลกันเต็มๆนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนก็สามารถติดต่อไปได้ที่ Wisdom Topup นะครับมีจัดโปรอยู่นะฮะโดยเฉพาะเกม Bleach Soul Resonance เนี่ยผมเติมประจำนะก็ใช้ ยู ไอ ดี ส่ง ยู ไอ ดี ให้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เนี่ยไม่ต้องออกเกมเลยด้วยซ้ำใครที่กำลังสนใจอยู่ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับไปดูข้อมูลเต็มๆกันเลยนะฮะอย่างแรกที่สุดคือจะมีเรื่องอีเวนต์ใหม่อยู่สองอันก็คืออันนี้นะครับ Flash Snapshot เนาะก็อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนเพราะประเด็นคือตอนนี้เกมฝั่งภาษาไทยเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการแปลผิดแปลถูกนะทุกคนนะตรงนี้ก็เลยต้องพยายามใช้ภาษาอังกฤษไปก่อนเพื่อว่าจะเช็คข้อมูลให้มันถูกที่สุดเนาะอ่ะตรงนี้กิจกรรมแรกก็คือ Flash Snapshot เนี่ยจะมีสิบสองด่านสิบสองด่านก็ได้ด่านละสามสิบเนี่ยก็รวมๆก็คือสามร้อยหกสิบเพชรอันนี้มีอยู่สิบสามวันแล้วก็จะมีอ่า Painted Path เนาะอันนี้ก็จะมี quest เนี่ยให้เราทำแปดอันเนาะทุกคนครึ่งอันละได้ละสามสิบรวมกันก็จะเป็นอ่าแปด สาม ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบแล้วก็ได้รางวัลใหญ่จบก็คือได้อีกร้อยหนึ่งก็คือรวมกันเนี่ยคือกิจกรรมนี้ได้สามร้อยสี่สิบเพชร รวมกันสองอันก็ ประมาณเจ็ดร้อยเพชรนะทุกคนโอเคถือว่าโอเคนะครับก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นกิจกรรมชั่วคราวแหละนะครับโอเคแล้วก็ไปดูเรื่องสำคัญสุดที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องตาระเบียงระเบียงตาประทับเนี่ยแหละนะครับ Stamp Collider ตรงนี้เลยนะทุกคนเนี่ยมันขึ้นเข้ามาใหม่เนี่ยมันเห็นเลยว่าเป็นอ่าคอสแตมมันล่าสุดที่มาก็คือบูโทเรนจินของอ่าอิชิมารุงินใช่ไหม ซึ่งตอนเนี้ยมันมีฟังก์ชันตรงนี้นะครับซ้ายล่างนะฮะก็จริงๆอ่ะคือผมแนะนำให้หลายๆคนดองเรื่องของไอ้จิ๊กซอว์นี้ไว้ใช่ไหมแต่จะเห็นว่าผมแทบไม่มีเลยเพราะว่าผมอยากเสี่ยงดวงกับการได้ยินเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเปลี่ยนไปยังไงนะครับโดยก่อนอื่นเลยเนี่ยคือเราสามารถเลือกอันที่เราต้องการได้อันหนึ่งนะครับสมมติว่าโอเคผมอยากได้เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วผมยังไม่ได้บูโทเรนจินอ่ะสมมติผมสลับก่อนปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่า บูโทเรนจินใช้โอกาสตอนนี้โอกาส drop อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนตั้งต้นเลยเนี่ยพอเราเลือกเอาไว้แล้วเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเยอะมากกว่าตอนแรกแล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือถ้ามันออกอะไรก็ได้เนี่ยทุกคนมันมีกี่อันนะ หนึ่ง สอง สามมีหกมีสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก หนึ่งในสิบหกโอกาสที่เราจะได้เวลาที่ได้อ่าเรื่องของไอ้กล่องสายลุงใช่ไหม ก็ มันอย่างนั้นเลยกล่องสายลุงอะไรวะกล่องสีลุงเออนั่นแหละก็สิบหก หนึ่งในสิบหกเนี่ยยากมากตอนนี้คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะขึ้นมามากๆแต่ถามว่าเอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ไม่การันตีใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะครับทุกคนมันจะทำงานอย่างนี้ก็คือพอตอนแรกสุดอ่ะมันจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกครั้งที่เราดันไปถึงการันตีแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้ เอส เอส อาร์ ที่เราต้องการมันจะเพิ่มโอกาสครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการันตีนั่นแหละเนาะก็หลังจากที่และหลังจากที่เราได้ core stamp ที่เราต้องการแล้วเนี่ยโอกาส drop เนี่ยมันก็จะ reset ไปตั้งต้นใหม่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดีมากๆนะครับทุกคนแล้วก็เวลาที่เราเปลี่ยน target core stamp เนี่ยระหว่างที่เปอร์เซ็นต์ drop เนี่ย ยังเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนด้วยไม่ reset ด้วยเช่น อันนี้คือยังทำงานยังไงก็เอาง่ายๆพอเราเริ่มที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อธิบายตั้งแต่ต้นเลยนะทุกคนสมมุติผมเลือกบูโทเรนจิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บคราวนี้ผมดันไอ้ตรงเนี้ยไปเต็มได้กล่องอ่าสีลุงมาใช่ไหมคราวนี้เปิดปุ๊บได้เป็นสมมติอ่ะได้เป็นของพี่หมวกเกียะสมมุติได้ของอุราฮาระมาเนี่ย ปุ๊บอันนี้ไม่ตรงละคราวนี้ rate ของผมก็จะขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็คือขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม ตรงนี้คือถ้าพูดกันตามตรงถ้าดวงเกลือจริงๆนะมันก็จะใช้ประมาณแปดรอบใช่ไหมทุกคนเพื่อที่จะไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถ้าเกลือขนาดนั้นก็น่าเศร้าพอสมควรนะครับซึ่งแปดรอบ เอาจริงๆก็ถือว่าเยอะแหละแต่ถามว่าเออมันก็คงได้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงน่าจะได้กันแล้วนะทุกคนนะเออถ้าดวงไม่แย่เกินไป ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นแต่เออก็เผื่อใจไว้บ้างก็มันก็มีสิทธิ์เกลือถึงขั้นนั้น ซึ่งเอาง่ายๆผมว่ามันดีขึ้นตั้งแต่มันให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกแล้วเนาะแล้วถ้าสมมุติว่าโอเคสมมุติว่าเราแบบดันๆไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วเรารู้สึกว่าโอเคไม่อยากได้ดีแล้วอ่ะอยากได้อันอื่นแทนอ่ะเอออยากไปได้ของไอเซนแทนเราสลับ ตรงนี้ปุ๊บ ไอเซนก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะทุกคนก็คือคอนเซปต์คือสามารถสลับไปสลับมาได้ตลอดระหว่างที่ drop rate มันยัง ขึ้นอยู่เนาะนอกจากว่ามันจะ reset แล้วนั้นไม่สำคัญแล้วเราจะสลับไปอันไหนนะครับซึ่งในจุดนี้ผมขอลองทีหนึ่งไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยคือผมไม่ได้ดองไม่เลยอย่างที่เห็นนะทุกคนแต่คิดว่าคงน่าจะไปถึง การันตีได้อะผมลองแค่คูณสามก่อนแล้วกันนะครับอ่ะจัดไปทีมเอาเป็นทีมเหลืองเลยช่วงนี้ผมติดใจทีมเหลืองมากบอกเลยว่าทีมเหลืองนี่ผมเล่นประจำมันเร็วมันเร็วจริงๆนะทุกคนนะ ตั้งแต่ได้อิชิมารุงินนี่คือบอกเลยว่าทีมเหลืองนี่มันขึ้นมากๆนะทุกคน โอเคคราวนี้ผมถึงการันตีแล้วทุกคนแล้วรอบต่อไปเนี่ยคือเราจะเปิดการันตีกันนะครับ ประเด็นคือสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือตรงนี้นะครับทุกคน rate นะเออผม confirm ให้นะครับมันไม่ได้จากการที่เราได้อ่า stamp core อันที่เป็นอันอื่นระหว่างเนี้ย เอส เอส อาร์ นะทุกคนสมมุติว่าเราเปิดกล่องเหลืองแล้วได้หรือว่าบังเอิญเจอทางลับแล้วได้เนี่ยเราจะไม่ได้เรื่องของแบบถ้าสมมติว่าออกเป็นอันอื่นที่ไม่ใช่อันที่เราเลือกนะทุกคนเปอร์เซ็นต์ drop มันจะไม่เพิ่มนะครับมันจะเพิ่มเฉพาะรอบที่เราถึงการันตีก็คือจะเป็นรอบนี้แหละนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่ารางวัลเป็นยังไงนะฮะ โอเคมาดูกันนะครับทุกคนผมมีกล่องสีรุ้งให้เปิดแล้ว เราจะได้ไหม <laughs> เราจะได้บูโทเรนจิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเพิ่มมาไหมนะครับ โอเค เปิดไปเลย ฟึบแล้วก็อันนี้ บูโทเรนจินได้จริงว่ะ โอเค perfect อ้าวแล้วแบบนี้จะได้เห็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์เพิ่มไหมเนี่ย โอเค ก็เอาง่ายๆเข้าใจกันอย่างนี้นะทุกคนอย่างเงี้ยคือเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เพิ่มนะทุกคนเพราะว่าคือ concept คือถ้าสมมติว่าได้มันก็จะเปอร์เซ็นต์มันก็จะอยู่เท่านั้นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดกาลใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าเมื่อกี้มันหลุดไปอันอื่นที่ไม่ใช่บูโทเรนจินเนี่ยทุกคนผมก็จะเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนมันจะขึ้นเฉพาะตอนเกรดเต็มรอบการันตีเท่านั้นนะครับรอบที่ได้กล่องลุงครั้งอื่นจากอาจจะบังเอิญได้อ่าทางลับหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ไม่นับเนาะกล่องทองเปิดได้ เอส เอส อาร์ อันที่ไม่ต้องการก็ไม่นับนะครับทุกคนจะนับแค่รอบการันตีเท่านั้นเพราะว่าก็เขียนตรงนี้ไว้ชัดเจนว่าทุกครั้งที่ระบบการันตีทำงานใช่ไหมทุกคนก็ก็คือต้องไปถึงเต็มเนี่ย <laughs> ก็คือตรงการันตีตรงนี้เท่านั้นโอเคถามว่าแฟร์ไหมแฟร์แฟร์ตั้งแต่ว่ามันสามารถเลือกได้แล้วมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคนคือ basic พื้นฐานอย่างที่ผมบอกไปหนึ่งในสิบหกนะมันต่ำมากนะครับโอกาสที่จะได้เนี่ยมันยากมากๆแค่ตอนนี้เพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีกว่าเดิมมากๆมากๆแล้วพอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสิบหกชิ้นเนี่ยโอ้โหถือว่ามีชิ้นหนึ่งที่เพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือมันง่ายขึ้นมาเยอะมากนะครับทุกคนดังนั้นปลาบปลื้มมากนะครับการอัปเดตครั้งนี้นะฮะบอกเลยว่านี่คือของดีจริงๆหมดปัญหาสักทีเรื่องการฟาร์ม core stamp นะทุกคนเพราะว่านี่คือจะเป็นปัญหาใหญ่สุดเวลาได้ตัวละครใหม่แล้วเพราะมันไม่ได้สักทีเนี่ยมันเรื่องใหญ่เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ครบนะตัวละครนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมของเต็มเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของเดี๋ยวโอเคก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยบูโทเลจินนะครับมันจะต้องคือแน่นอนการอาวุธก็สำคัญแต่การอาวุธมันก็ขึ้นอยู่กับเออการสุ่มกาชาของเราแหละนะทุกคนนะดวงดีหรือว่าเออยังไงก็ตามหรือเตรียมพร้อมไว้แค่ไหนเนาะแต่อันเนี้ย บางทีมันไม่มีจุดจบเลยการฟาร์มนะครับทุกคนซึ่งนี่ก็โอเคเรียบร้อยละนะฮะสำหรับอิชิมารุงินคือมันสำคัญมากๆที่จะต้องมีนะทุกคนนะเออดังนั้นระบบนี้ผมมองว่า สิบทับสิบ ไปเลยที่อัปเดตครั้งนี้นะครับทุกคนก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับอัปเดตครั้งนี้ผมบอกเลยว่าเออมันทำให้คือหลังจาก ผมว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหากันจุดนี้ที่สุดแล้วรู้สึกว่าแบบเออมันโอ้โหมันฟาร์มไม่มีวันจบวันสิ้นเนาะอ่านคอมเมนต์มาเยอะก็มีคนที่แบบพลาดไม่ได้สักทีนะครับถือว่าอัปเดตครั้งนี้น่าจะเคลียร์ปัญหาเรื่องนั้นไปมากๆแล้วนะครับหลายๆคนคงดองไว้พร้อมเนาะแต่ดองไว้ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรค่อยๆฟาร์มไปนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันประมาณนี้นะครับใครที่ดูชอบอย่าลืมกดไลค์และใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ